รถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ หลังยกระบบแอร์ รถเสร็จแอร์เย็นพร้อมใช้งานพร้อมส่งงานครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ รถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ หลังซ่อมระบบแอร์ เติมน้ำยาแอร์เคลียร์มาตรฐานของญี่ปุ่นให้นะครับ เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบนะครับ แผงแอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวกรองน้ำยาแอร์ไดเออร์เปลี่ยนใหม่ เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของทางเดนโซ่ให้นะครับ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุด พัดลมทำงาน speed หนึ่งทั้งสองตัว แอร์ตัดนะครับ เสียงตัดต่อหน้าคอมเงียบปกติ คอมทำงาน ประกอบ เข้าต่อเข้าตู้แอร์นะครับ เข้าออกตู้แอร์เรียบร้อยครับ ยางกันฝุ่นใส่ให้เรียบร้อยครับ สายน้ำยาแอร์เข้าคอมออกคอมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองเส้นนะครับ เปลี่ยนสายพานใหม่ทั้งสามเส้นนะครับ สายพานไดชาร์จ สายพานแอร์ สายพาน power พวงมาลัยทั้งสามเส้นเลย คอมแอร์เงียบแล้วนะครับ ของเก่านี่เสียงดัง แอร์ตัด ชุดคลัตช์เป็นของเดิมนะครับ เปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจียจานแล้วก็ทำสีให้ใหม่นะครับ สวยงามครับ คอมทำงานเงียบ เงียบปกติทุกอย่างครับ เดินเบาในรถเย็นได้อยู่ เจ็ดจุดเก้า องศา ความร้อนระบบแอร์อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ก็ สามสิบ รอบเดินเบาทำได้ดีครับ รถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะครับ เรียบร้อยครับ อ่า แอร์ตัดพัดลมหยุด พร้อมทำงานนะครับ ระบบแอร์ทำงานปกติเรียบร้อยนะครับ หลังเปลี่ยนคอมแอร์แผงแอร์ตู้แอร์ ปิดหัวเติมน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสายพานทั้งสามเส้นนะครับ ตัดต่อดีปกติทุกอย่าง ในรถแอร์เย็นตอนนี้อยู่หก หกองศานะครับ แอร์ตัด ห้าองศานะครับห้าองศา รอบเดินเบา เข้ามาเช็คความเย็นภายในรถนะครับ ห้าจุดสี่ องศา ลงมา สี่จุดแปด ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดพัดลม speed สองนะครับ speed สอง สี่จุดสี่ ครับ คอมทำงาน รอบเดินเบานะครับรถเข้า ซ่อมระบบแอร์ตอนเลขไมล์ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง กิโลเมตรครับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน หกร้อยสอง กิโลเมตร รอบเดินเบา แอร์ตัดต่อดีครับ สี่จุดเจ็ด องศา ประกอบแกะเรียบร้อยนะครับ เช็ดดูดฝุ่นทำความสะอาดหลังตู้แอร์ให้เรียบร้อยครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ
โตโยต้าโคโรนานะคะ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ ชุดอะไหล่แอร์นะคะ ของเก่านะคะ ของรถ เอ อี นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เครื่อง ห้า เอ นะคะ ได้ทำการถอดออกมาเรียบร้อยนะคะ ตู้แอร์นะคะ คอมแอร์ ชุดสาย แผงแอร์นะคะ ไดเออร์นะคะ เดี๋ยวได้ทำการล้างนะคะ เช็ครั่ว สายตัวนี้นะคะ สายเส้นนี้เปลี่ยนนะคะ สภาพสายนะคะ รั่วนะคะ สายเส้นนี้เปลี่ยน คอมแอร์นะคะ สภาพคอมแอร์ คอมแอร์มีอาการเสียงดังด้านในนะคะ ชุดอะไหล่ทั้งหมดนะคะ
ชุดอะไหล่แอร์ของเก่านะครับของรถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ คอมแอร์มีเสียงดังนะครับ สายน้ำยาแอร์รั่ว และมีการรั่วซึมตามข้อต่อต่างๆอีกนะครับ สายพานก็หมดสภาพหมดอายุนะครับ ตู้แอร์เช็คแล้วไม่รั่วนะครับแต่อายุการใช้งานนาน นะครับส่วนของแผงแอร์นะแผงแอร์ก็ เช็คเรียบร้อยนะครับล้างทำความสะอาดให้แต่อายุการใช้งานนานแล้วนะฮะ นานเกิน เปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่าเปลี่ยนวันนี้ก็ ไม่ต้องเสียค่าแรงค่าแว็กเติมน้ำยาอีก ถ้าเกิดว่ามาเปลี่ยนทีหลัง หมดอายุนะใช้งานอีกสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน แผงรั่วตู้รั่วหมดอายุก็มีปัญหาอีกละ นะครับ วันนี้เรายกชุดให้ใหม่เรารับประกันให้หนึ่งปี ถ้าวันนี้เปลี่ยนคอมอย่างเดียวเราก็รับประกันในส่วนของคอมเพรสเซอร์แล้วก็ กรณีรั่วซึมตามข้อต่อ O-ring ต่างๆนะครับ แต่พอ เข้าหน้าร้อนมีนาเมษาพฤษภามีปัญหาเรื่องแผงระบายไม่ดี นะฮะแผงสกปรกอุดตันอะไรขึ้นมาอีก ก็ต้องมาเปลี่ยนแผงอีกเสียเวลาอีกใช้งานไปได้อีก สิงหากันยามีกลิ่นแปลกๆออกมาอีกตู้แอร์รั่วมาเปลี่ยนตู้แอร์อีกมันก็จะเสียเวลาอีก แต่ซ่อมแบบนั้นเนี่ย ถ้าพูดตรงๆนะ ช่างอ่ะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ถือว่าชอบนะ ได้ค่าแรงหลายรอบได้แว็กเติมน้ำยาสองครั้งสามครั้งแต่ถ้าเรายกระบบให้ลูกค้าเรารับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเนี่ย อีกสิบสองเดือนเนี่ยคือความรับผิดชอบของช่างละ นะครับอีกสามร้อยหกสิบห้าวันคือสิ่งที่ช่างจะต้อง ดูแลนะครับต้องดูแลและรับผิดชอบ เจ้าของรถเท่ากับว่าจ่ายค่าแรงครั้งเดียวแว็กเติมน้ำยาครั้งเดียวเสียค่าอะไหล่ค่าแรงครั้งเดียว แล้วได้ความสบายใจ แบบนี้ดีกว่าครับ เราจัดชุดพิเศษที่คุ้มค่าให้ เดี๋ยวไปดูกันครับ ชุดอะไหล่แอร์ของรถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ จัด เซตอะไหล่มาตรฐานให้นะครับพร้อมรับประกันอะไหล่ชุดนี้ หนึ่งปี เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าหนึ่งปีเนี่ยเรารับประกัน เงื่อนไขอะไรมั่งนะครับ คอมแอร์เราใช้อะไหล่ มาตรฐานเดนโซ่ให้นะครับ คอมแอร์รับประกันสี่กรณีนะครับ หนึ่ง ดัง สอง รั่ว สาม ไม่มีกำลังอัด สี่ จริงๆอ่ะถ้ามันมาทั้งลูกเนี่ยเราจะรับข้อสี่ก็คือคลัตช์คอมแอร์ไหม้ แต่ตัวนี้เปลี่ยนเฉพาะตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ใช้ชุดหน้าคลัตช์เดิม ชุดหน้าคลัตช์เดิมนะครับ เปลี่ยนลูกปืนให้ปาดหน้าเจียจานให้นะครับ สรุปคอมเพรสเซอร์รับประกันสามกรณีนะ ดังนะครับรั่วไม่มีกำลังอัด ถามว่ารั่วตรงไหนรั่วตรง O-ring เสื้อคอมรั่วตรงซีลคอม รั่วตรง O-ring ฝาบนพวกนี้นะฮะรับประกัน สามกรณี คราวนี้เราเปลี่ยนลูกยาง O-ring ให้นะทุกข้อต่อแอร์ ตัวกรองน้ำยา ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ expansion valve เปลี่ยนใหม่ น้ำมันคอม นะครับ วัดตวงตามมาตรฐานขนาดคอมเพรสเซอร์นะครับ ตู้แอร์เปลี่ยนใหม่ นะครับ ตัวสายพานเปลี่ยนใหม่ทั้งสามเส้นเลย สายน้ำยาแอร์ นะฮะ สายเข้าคอมกับสายออกคอมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แผงคอนเดนเซอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จัดเป็นเซตอะไหล่มาตรฐานที่จัดให้ในงานซ่อม รถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ คันนี้ครับ
ถอดออกมาเรียบร้อยนะคะ ตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวภายในนะคะ ที่มีคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดความสะอาดนะคะ ฟองน้ำนะคะ ที่ยุ่ยๆต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูดฝุ่นนะคะ เช็ดความสะอาดนะคะ
ค้างบัตรที่อยู่อ่ะ
ปัจจีสายลำโพงอ่ะ
เปลือกตู้แอร์นะคะ ที่ถอดออกมานะคะ เดี๋ยวก็ล้างความสะอาดนะคะ นะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ฟองน้ำฟองน้ำเนี่ยนะคะ ที่ยุ่ยๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ตามขอบตามอะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ เช็ครั่วตู้แอร์นะคะ ของรถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตู้แอร์ใหม่นะคะ ก่อนจะประกอบลงรถนะคะ ก็ต้องเช็ครั่วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างประกอบลงรถนะคะ คอมแอร์นะคะ ใหม่นะคะ ของรถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ อะไหล่มีพร้อมนะคะ
โอเคของใหม่ครับ อ่ะลองดู เทียบกันดูใกล้ๆเนาะ ของอะไรมาตรฐานเดนโซ่นะฮะ ตรงตามสเปค อ่ะโอเคเดี๋ยวจะได้ทำการประกอบนะฮะประกอบ อะไรนะฮะ โอเค ก็ ใช้ฝาเดิมนะฮะใช้ฝาเดิมแล้วก็มูเล่ก็ใช้ชุดหน้าเดิมเปลี่ยนลูกปืนให้นะครับเปลี่ยนลูกปืนแล้วปาดหน้าเจียจานให้ นะฮะ คอมมีปัญหาที่มีเสียงดังเนาะมีปัญหามีเสียงดังแล้วคอคอมเริ่มสึกด้วยนะดูตรงนี้นะฮะ ดำละอันนี้ของใหม่จะขาวจั๊วะเลย นะฮะ คอมแอร์รถ เอ อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ประกอบฝาบนเรียบร้อยนะครับ เช็ครั่ว เช็คดูซินคอมเสื้อคอม โอลิงฝาบน ไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวจะได้ประกอบ จะได้ประกอบ ชุดมูเล่ชุดหน้าคลัตช์นะฮะ คอมแอร์ toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ หลังจาก ทำสีชุดหน้าคลัตช์ให้นะครับ ใหม่สวยงาม ลูกปืนเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ประกอบ ชุดคลัตช์เรียบร้อย เช็คปริมาณน้ำมันคอมเรียบร้อยนะฮะ เลือกใช้น้ำมันคอม เอ็น ดี Oil แปด นะฮะ ตามสเปคคอม คอมแอร์ก็ ใช้ตรงตามสเปคนะฮะ เอ็น ดี Oil แปด นะครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งาน นะครับ ช่างพักกินข้าวกันก่อน นะ พักทานมื้อกลางวันนะครับ เดี๋ยวจะได้เร่งประกอบงานให้ ภายใน ท่อน้ำนะครับ รถ Toyota AE หนึ่งหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวจะได้ล้างให้นะครับ ล้างภายในท่อให้ สนิมทั้งนั้นเลยนะ ดูออกมานะครับน้ำ สนิมแดงๆ เริ่มใสแล้วครับ เดี๋ยวล้างให้ถือว่าสะอาดที่สุดเนาะ ท่อน้ำยาล้างให้ทุกเส้นแล้วนะครับท่อน้ำยา รถ เอ อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ สะอาดแล้ว ก็ตู้แอร์กำลังล้างนะล้างแล้วก็ ตรวจล้างหม้อน้ำด้วยเลย เอารถกันนั้นเข้าเลยปะเดี๋ยวลูกค้าจะมาเอาตอนเย็น เนาะตอนเย็น อ่าเข้าเลยเข้าเลย อ่าต่อต่อ Honda กันพูดเลยเนาะ เอาเอาเข้าต่ออยู่หน้ากันนี่เลยอยู่หน้ากันนี้ อ้าว